60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของประชาชน และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานราก ให้มีความมั่นคงและมีความเสถียรภาพ โดยให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการเงินทุนชุมชน ให้มีประสิทธิภาพ จึงได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่เข้มแข็ง เป็นแกนนำในการจัดตั้งศูนย์ ทำหน้าที่เชื่อมโยง บูรณาการการบริหารจัดการกลุ่มกองทุนชุมชนต่างๆ ที่มีในหมู่บ้าน มุ่งเน้นการบริหารจัดการเงินทุนที่มีอยู่ในชุมชนให้เกิดความคุ้มค่า มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีเป้าหมายคือ การลดหนี้ ปลดหนี้ จังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่ประสบปัญหาการยากจนเรื้อรังซ้ำซาก 1 ใน 10 จังหวัดของประเทศ โครงการจัดตั้งศูนย์การจัดการกองทุนชุมชน จึงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ในการส่งเสริมสนับสนุนครัวเรือนให้สามารถบริหารจัดการเงินทุนชุมชน บริหารจัดการหนี้สินของครัวเรือน และส่งเสริมอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย การบูรณาการกองทุนชุมชน เพื่อส่งเสริมและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ถือเป็นบทบาทสำคัญของคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ครัวเรือนเข้าสู่กระบวนการการบริหารจัดการหนี้ ไปสู่1ครัวเรือน1สัญญา รวมทั้งให้สามารถใช้เงินทุนอย่างคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างงาน สร้างรายได้ และต่อยอดอาชีพของครัวเรือน ประวัติความเป็นมาในการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ในปีพุทธศักราช 2554 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตระดับอำเภอ ได้พิจารณาคัดเลือกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีผลการดำเนินงานที่อยู่ในระดับดี เพื่อจัดตั้งเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนบ้านไอเจี๊ยะ ซึ่งได้รับงบประมาณมาจากกรมการพัฒนาชุมชน ในปีพุทธศักราช 2555 โดยในระยะเริ่มแรกก่อนการก่อตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านไอเจี๊ยะ หมู่ที่ 5 ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ทางคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน นำโดยประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอเจี๊ยะ นายไพศาลชัยประเสริฐ ได้เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการ ด้านการจัดตั้งสถาบันเพื่อการจัดการเงินทุน โดยสำนักทุนและองค์กรการเงินชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนำมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติการดำเนินการรับแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับสมาชิกต่อไป และต่อมาในปีพุทธศักราช 2560 กรมการพัฒนาชุมชน ได้เปลี่ยนแปลงชื่อจากสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน เป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชน สำหรับแนวทางในการดำเนินงาน การจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน มี 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. การเผยแพร่แนวคิด เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ที่ได้รับประโยชน์ และผู้ที่คิดว่าสูญเสียประโยชน์ให้เข้าใจในทิศทางเดียวกัน 2. สำรวจวิเคราะห์ข้อมูลกองทุนชุมชน สำรวจข้อมูลกองทุนการเงินของหมู่บ้านว่าในหมู่บ้านมีกองทุนการเงินประเภทใดบ้าง และแต่ละประเภทจัดตั้งขึ้นได้อย่างไร กองทุนการเงินแต่ละประเภทได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานใด พร้อมทั้งจัดทำฐานข้อมูลลูกหนี้ของแต่ละกลุ่ม องค์กร กองทุนการเงินในชุมชน จากนั้นนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมาจัดทำเป็นทะเบียนฐานข้อมูลภาวะหนี้สินครัวเรือนของหมู่บ้าน เป็นรายครัวเรือน 3. ประชุมร่วมกัน โดยมีประธานกลุ่ม กรรมการ ผู้แทนองค์กรกองทุนชุมชน และผู้นำชุมชน ผู้ทรงคุณวุฒิ ภาคีการพัฒนา เพื่อเตรียมการวางแผนการจัดตั้งศูนย์ สรุปผลการดำเนินการ นำข้อมูลที่ได้รับมาปรับใช้ในการวางแผน การจัดทำระเบียบข้อบังคับ การจัดทำกิจกรรมของศูนย์ สรุปสถานที่เพื่อดำเนินการของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน 4. จัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยมีการดำเนินการดังนี้ 1. เลือกคณะกรรมการบริหาร 2. จัดทำร่างระเบียบข้อบังคับ และ 3. จัดทำแผนและกำหนดการจัดทำกิจกรรมของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน สำหรับการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านไอเจี๊ยะ ร่วมกันจัดตั้งโดยมีทุนเริ่มต้นดังนี้ 1. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เงินทุน 14,600,000 บาท 2. กลุ่มแม่บ้านบ้านไอเจี๊ยะ เงินทุน 3,175,000 บาท 3. กลุ่มวิสาหกิจรับซื้อน้ำยางพารา เงินทุน 1,162,924 บาท 4. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำดื่มบ้านไอเจี๊ยะธาราทิพย์ เงินทุน 674,818 บาท สำหรับปัจจัยแห่งความสำเร็จของการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านไอเจี๊ยะมีดังนี้ 1. คณะกรรมการกลุ่ม บริหารจัดการกลุ่มตามหลักคุณธรรม 5 ประการ ภายใต้ปรัชญา ใช้หลักการออมทรัพย์เป็นอุปกรณ์ในการพัฒนาคน เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณธรรม 5 ประการ คือ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ และความไว้วางใจในหมู่สมาชิก 2. สมาชิกทุกคนปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของกลุ่มอย่างเคร่งครัด 3. มีการประชุมทุกเดือนเพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานในสมาชิกให้รับทราบ 4. มีการจัดทำแผนบริหารจัดการความเสี่ยง 5. มีการจัดทำแผนปฏิบัติการพัฒนากลุ่มออมทรัพย์ประจำปี 6. มีการตรวจติดตามผลการดำเนินงานของพัฒนากรอย่างสม่ำเสมอ และรายงานผลการดำเนินงานผลการติดตามให้กับพัฒนาการอำเภอทราบทุกเดือน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านไอเจี๊ยะ หมู่ที่ 5 ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนที่มีการบริหารยึดตามหลักธรรมาภิบาล และหลักคุณธรรม 5 ประการ โดยได้รับรางวัล ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ระดับกรม ประจำปี 2564 การเป็นแบบอย่างที่ดีมีผลงานที่ชัดเจน เป็นต้นแบบของการรวมตัวกันของกลุ่มองค์กรฐานรากในระดับชุมชน ที่เป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ ในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาระดับครัวเรือน ที่มีการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ และก่อให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ด้วยการเสริมสร้างวินัยทางการเงินให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ชุมชน ควบคู่กับการส่งเสริมการออมภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือที่ดีของกลุ่มองค์กรในการบูรณาการการทำงาน และแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยใช้ทุนทุกมิติที่มีอยู่ในชุมชน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกิดการสร้างชุมชนแห่งการเกื้อกูล แบ่งปัน พึ่งตนเองได้ ซึ่งจะเป็นทิศทางในการแก้ไขปัญหาระดับชุมชน ส่งผลต่อการพัฒนาระดับประเทศในภาพรวมที่ยั่งยืนยาวนานต่อไป